สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์ส้มอีกแล้วนะคะ จากเต็นท์รถ NL Auto Car ค่ะ วันนี้มีรถหนึ่งคันนะคะ มานำเสนอลูกค้าด้วย ตัวนี้ค่ะเป็นแนว SUV นะคะ หรือว่ารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนั่นเองสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์ที่เหมาะกับครอบครัวนั่งกันแบบสบายๆ ไปได้กันทั้งครอบครัวนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ เป็นตัวนี้นะคะเป็น Honda CR-V ปี สองพันสิบสอง สีขาวนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ค่ะ เป็นตัว E นะคะ ที่สำคัญเลยตัวนี้ขับ โฟร์ ด้วยค่ะ
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones.
มาดูในส่วนแรกกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นหลอดไฟนะคะ ตัวนี้เป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในรถกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ค่ะสำหรับภายในตัวรถของเรานะคะ ก็คอนโซลด้านในค่ะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังค่ะ สีดำเช่นกัน ถัดมานะคะในส่วนแรกเนาะก็จะเป็นระบบของระบบแอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ออโต้ค่ะ สามารถปรับระดับความแรงได้นะคะ ในฟังก์ชันทางด้านนี้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของตัววิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธไร้สายได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังจะมีช่องต่อของ ยู เอส บี ด้วยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ตัวนี้นะคะ ก็จะห้า speed เลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะ ถัดมาอีกด้านหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีปุ่ม Cruise Control นะคะ ตัวนี้ช่วยปรับระดับความเร็วนะคะ control ความเร็วของเราได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ เป็นกุญแจแบบไขสตาร์ท ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคอนโซลทางด้านคนขับนะคะ ก็จะมีปุ่มปรับรถกระจกนะคะเอ่อทั้งสี่ด้านของตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีกระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังรถกันดีกว่า เจเดนมาอยู่ด้านหลังแล้วนะคะสำหรับด้านหลังตรงนี้นะโหจะบอกว่ามันกว้างมากๆเลย สามารถบรรทุกของนะได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยสำหรับตัวด้านหลังนะคะแล้วก็จะมีช่องเก็บอุปกรณ์นะคะ จะเป็นพวกยางอะไหล่หรือว่าแม่แรงนะคะ อยู่ทางด้านใต้นี้เนาะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้าตัว CR-V ปี สองพันสิบสอง สีขาวขับ สี่ คันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากจะมาชมรถตัวจริงนะคะ ก็แวะเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เต็นท์รถ NL Auto Car นะคะ หรือว่าจะเข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น แอล ออโต้คาร์ ดอท คอม ของเราก็ได้ค่ะ
Mouth to mouth, I breathe you in. Swallow down your jagged sin. Let it drown inside my veins. The sweetest.